เริ่มใหม่เลย
อิ่มแล้ว
อืม อืม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พอกับทองจันทร์ ชาแนล ตอนเย็นๆนะครับเนาะ เป็นวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสามครับผม อย่าเห็ด วันนี้ผมสิพาเข้าสวนครับผมมาเบิง สวนข้างบ้านเนาะครับเนาะ นี่ก็หอมตะไคร้ครับหอมสิงไข่ บ้านเฮาเอิ้นหอมสิงไข่ แต่ภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นตะไคร้
รับ ตา คาไข่
นี่ครับ
ตะไคร้ อาจงตันทำไมไม่ได้เล่นหลัง ชาลาลา
เดี๋ยวตาถ่ายคลิปเสร็จก่อนก็จะไปเล่นนะครับเนาะ ชิโน่รอตาก่อนนะ ได้ไหม
ไม่ได้
นี่ก็คือกกกล้วย ปลูกไว้ข้าง เฮือนเนาะครับเนาะ
นี่ไงกล้วย
ครับ เครือเพิ่น หน่วยเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นออก
พาเอา กล้วยหน่อย
หน่วยแล้วออกเครือแล้วต้นหนึ่งเนาะครับ
มา ลงเอาตัวนี้
วิธีปลูกกล้วยเฮาอยากได้หน่อหรืออยากกินหน่วย มันก็มีอยู่สองวิธีเนาะครับเนาะ ปลูกตื้นๆนี่ปลูกเอาหน่อมันเนาะครับเพื่อนๆปลูกเอาหน่อ อยากได้หน่อหลายๆเฮาก็ปลูกตื้นๆเพิ่นก็ออกหน่อไวออกหน่อหลาย ครับ คันเฮาจะปลูกกินหน่วยมันเฮาก็ปลูกเลิกๆมันจั่งบ่ขึ้นโคนไวมันออกลูกบ่หลายครับคันปลูกเลิกๆออกอยู่ห่างออกบ่หลายคือปลูกตื้น บัดนี้วิธี การดูแลเฮ็ดจั่งใดลำต้นเพิ่นจั่งสิสมบูรณ์เนาะครับเนาะโตเพิ่นถอกเพิ่นสิถอกเฮาครับ บ่ต้องเอาไว้หลายต้นครับผม ตัดเอาไว้ต้นหนึ่งหรือสองต้น มันจั่งบ่แย่งอาหารกันครับ เพิ่นลำต้นเพิ่นก็สิใหญ่สิอวบ แล้วก็ ออก หน่วยมาออกลูกมาออกหน่วยมา มันก็สิหน่วยใหญ่เครือใหญ่เครือยาวเนาะครับเนาะ นี่นะครับข้างเฮือนทองจันทร์ ทองจันทร์เข้าไปทางในบ่ได้มัน ทางบ่สะดวก มีเบิดครับกกบักฮุงก็มีครับ ทางใน แต่ก็เป็นกระถางหอม หอมเลยครับหอมเลยแล้วก็ผักบุ้งครับผม ผักอีเลิศ ครับทางใน ไว้ใส่ออม แจวกับลาบ เช็ดออมเพียก็แซ่บครับใส่ใบ อีเลิศหรือใบคุณเลิศ เนาะครับเนาะ มีเบิดครับ ข้าวคางเฮือนได้มาเบิดสุหอมครับผม อยากได้ลูกโดดก็ได้เลยครับลูกโดดก็บ่อึด พริกหน่วยพริกสดปลอดสาร นะเพื่อนๆ ปลอดสารทุกอย่าง ทางเฮือนทองจันทร์ นี่ก็เป็นบักฮุงครับบักฮุงแซง หน่วยดกอยู่ครับเพิ่นทางหน่วยบ่ใหญ่
เก็บออกซับหน่วย
เออก็พอได้เก็บตำอยู่ครับผมหน่วยบ่ใหญ่ก็สร้างว่าแต่มีเพื่อนๆ พอแต่มีเฮาพอได้ตำได้กินได้อยากบ่ได้ซื้อเขา นี่ก็คือต้นกระเจี๊ยบครับผม
ทำอะไร
ต้นกระเจี๊ยบ
ฮะ
ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายหนังครับถ่ายหนัง
เอาฉันอยากดูด้วย
เอาชิโน่ร้องเพลงสิ ร้องเพลงหน่อยสิลูก
ดูด้วย
ร้องเพลงก่อน
สีแล้วบ่มากบักหมี่ไว้ไว้นี่ เต้นนะร้องก่อน
ร้องก่อนร้องก่อนนี่ คนขี้ดื้อเนาะคนเพื่อนเนาะ
ป่วยให้หน่อย
เด็กหน่อยขี้ดื้อ
แล้ว มันเหลือง มันเหลืองเขียว
นี่ก็เป็นต้นม่วงครับผมบ่ได้ปลูกได้เพิ่นเกิดเองจักมันพันธุ์หยังครับผมบ่ฮู้คือกัน จักจักสื่อพันธุ์หยังตัวพันธุ์หยังมากินตัวมันเกิดมาจักมันเป็นพันธุ์หยังผมก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าบ่ได้ปลูกไว้เองเนาะครับเนาะ
อ้าว ทำไมต้นอะไรมา
คันปลูกไว้เองมันก็สิเห็นอยู่ครับก็สิฮู้จัก
ต้นต้นอะไร
ข้างล่างด้วยขี้กันอยู่หมด
ว่าเฮาปลูกพันธุ์หยังไว้เนาะครับเนาะ ข้างบ้านทองจันทร์ นี่ก็เป็นต้นขนุนครับนี่ หมากมี แม่ยายสีแล้วบ่มักบักมี นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ใบอีตู ผักอีตู แก่แล้วครับในเพิ่นเริ่มแก่แล้ว
ได้รู้เลย
จะโหดไปวานอยู่ วานเป็นนานไปเลย
ก็
ในเพิ่นครับ เศร้ามาได้เด็ด ยอดเพิ่นออกเด็ดดอกออกแล้วดอกหลายขนาดบาน ผู้ใดบ่มีพันธุ์มันก็มาเอาเด้อครับเด้อ ผักอีตูหลายครับ ในเพิ่นพร้อมปลูกกับบ่อึดบ่อยากครับพร้อมหว่านใส่แปลง ครับเนาะ ออกจากทางโค้งก่อน กันหาบ้านทองจันทร์แล้วครับหอมสิงไข่ ต้นมะฮุ่ง หลายอยู่ครับ หลาย ที่ปลูกไว้เนาะ โหระพาครับผม
ไปไปไหนล่ะ
ไม่ได้ไปไหนครับ
ไปนู่น ไปนู่น
นี่ก็เป็น
ไปหลังศาลา ชิโนอยากไปหลังศาลา
ต้นมะขามครับ ที่ปลูกใส่กระถาง
ชิโนอยากชิโนก็ชิโนบอกอีอีฟังแล้วชิโน
ข้างในข้างในนี่ก็เป็นบักพริกครับ
อยากไปหลังศาลา ไม่
ใส่กระถางคือกันครับผม
ชิโนโมโหนะ
ตะไคร้ปลูกใส่กระถางครับเพื่อนๆหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ
ชิโนจะรับชานะ
ขางเฮือนขางซ่าน ท่านนี้ก็เป็นโหระพาเนาะครับเนาะปลูกใส่กระถางใส่กระสอบ
บ้า บ้าบอ
นี่แหละครับ
ทำไมชิโนมาจุดตรงนี้
ตอนนี้ก็เป็นบักพริกครับผม
พระเยซูมาแล้วอย่าง
พระเยซูกลับแล้ว
พระเยซูกลับไปแล้วเหรอ
หอมครับหอมกำลังซ้ำใหม่เนาะครับเนาะ พอได้กินครับ พอได้ซื้อ ม่อนที่ได้ซื้อคือม่อนที่ผมไปหาบ่ได้นะครับเป็นอาหารสด เป็นปลาเป็น กบเป็นเขียดถ้าเขามีมาขายผมก็ซื้ออยู่ครับ ถ้าเพิ่นเอามาขายคือส่วงหนึ่งเพิ่นไต่มาขายผมก็ซื้อกินอยู่ แต่คือเป็นบักพริกเป็นอัน ผักจังซี่อยู่ข้างเฮือนข้างซ่านบ่ได้ซื้อครับผม
พาไปหลังศาลาหน่อย พาไปหลังศาลาหน่อย พาไปหลังศาลาหน่อย
ค่อยไปค่อยไปครับ
ทำไม
ตาถ่ายคลิปเสร็จก่อน ครับโอ้เขาหยากมันเป็นผัก นี่ครับทางหน้าบ้านทองจันทร์เนาะ
ไม่
ก็เป็นบักพริกครับผม ในกระถาง ในกระถางเป็นบักพริก พริกปีเนาะครับเนาะ ไปหั่นก็หอมผักกระแยงครับ หอมผักกระแยง หอมหูต้นมะกรูดเนาะครับเนาะ ผักชีครับ หลายอย่างอยู่ครับที่หน้าบ้านทองจันทร์นี่หลายอย่างหลายแนว เป็นกระถางไว้อยู่ ปลูกใส่กระถางใส่ถุงดำก็มีครับใส่กระถางก็มี กันเป็นนี่ บ่อึดกินครับผม
อะไรนี่นี่ นี่
ไม่รู้ครับตาไม่รู้
นี่ที่ติดมือนี่
เป็นตะเบิง
ติดมือนี่
ตะอยู่ตะเศร้าเป็น
ติดมือนี่มันติดมือนี่ มันติดมือ
ทางหน้านั่นก็เป็นบักทั่วครับ บักทั่ว ปลูกใส่ถุงดำครับใส่ข้างขึ้นให้เพิ่นขึ้นกกใหม่ เพิ่นก็ขึ้นไปแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นบักแตงครับ แตงข้างครับผม
ฉันอยากกินแตงโม ชิโนอยากกินหมากกับ เนื้อไม่ใหญ่เท่า
อืม
ไม่ใหญ่ฉีก็ได้
อืม
ชิโนอยากไม่ใหญ่ฉีแล้วมามักแบบนี้
มีเบิดทุกอย่างครับอยู่หน้าบ้านทองจันทร์ข้างบ้าน พร้อม กินเลยครับผัก ผักบัวนี่ก็คือแยกออกมาแล้วครับเนาะสามสามกระถาง ครับซื้อกระถางมา เอาก็มาแบ่งออกครับผม แบ่งออก เอาสิเอาไว้แต่กินแต่อันเก่าๆมันก็บ่งามครับผม มันก็บ่งาม ต้องปลูกไม้เรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นต้นดอกแก้วครับผม ช่วงตอนนี้เพิ่นดอกเพิ่น
อะไร
ร่วงหมดแล้วครับร่วงโรยหมดแล้ว
อุ้ยขี้ฝุ่น
ช่วงเพิ่นออกดอกโอ้ยหอมครับตื่นมายามมื้อเช้า ออกมาหน้าบ้านหอม
เบอร์หนึ่ง เบอร์ สามคืออะไรครับ ฝุ่นฝุ่นฝน ฝนนี่แหละฝน
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางตะวันตกเนาะครับเนาะทางข้างเรือน ข้างบ้าน ทิศตะวันตก
ไม้กวาดอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับบักเขือต้นเก่าเนาะครับเนาะ
ไหนไม้กวาด
บักเขือต้นเก่าแต่ปีกาย
ไหนไม้กวาด
ก็พอได้กินอยู่ครับดอกเพิ่นก็หลายครับผม
ไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ในครัวลูก
ไม้กวาด
ครับอยู่ในครัว หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับผม เทิงๆนี่ก็เป็นกกฮุงครับนี่ หน่วยเพิ่นก็มีพอได้ตำครับ พอได้ตำกินบ่ได้ซื้อครับผม บักฮุงบักเขือ บักนาวก็บ่ได้ซื้อครับต้นเพิ่น แต่ว่าต้นนี้เพิ่นเบิดหน่วยแล้วล่ะครับมันยังอยู่ต้นข้างหลังยังมีหน่วยอยู่ พอได้เก็บกิน พอได้ซื้อครับ นี่ก็เป็นผักหวานครับผักหวานบ้านเฮานะครับเนี่ยบ่แม่นผักหวานป่า ผักหวานนี่คือตัดกิ่งมาเสียบเลยครับผม ตัดกิ่งเอามาเสียบเลย นี่ก็เป็น มะกรูดครับปลูกใส่กระถาง มะกรูดมะกรูด ปลูกใส่กระถางไว้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็น กระถางผักใหม่ครับผมผมเฮ็ดเมื่อวานนี่ ตอกเป็นห่านขึ้นเนาะครับเนาะ แล้วก็เอาหญ้าร่องสิเอาดินมาใส่ครับผม สิหว่านผักปลูกหอมคือเก่า เฮ็ดหลายๆแบบนะเพื่อนๆเฮ็ดไว้หลายๆแบบลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับการปลูกกินปลูกอยากข้างบ้านข้างเรือน ก็ดีนะครับเพื่อนๆทำพอได้ซื้อเนาะครับ ก็เป็นหวานหางจระเข้เนาะครับเนาะ เป็นหวานหางจระเข้
อาจารย์ อาจารย์
ครับ
อยู่ไหน
อยู่ทางนี้ครับผม มาเลยครับมาเลย
นี่ไง
มาเร็ว
ไปในนาตา
เป็นผักเปครับผมผักเป ผักเป ปลูกใส่กระถาง กระเป๋าเดินทางเขาครับนี่ครับมาแกะออกคนละครึ่งขุดดินใส่ แล้วก็ใส่เป็น แนวปลูกผักปลูกหอมเฮาเนาะครับเนาะ ก็พอได้กินได้อยากเนาะเพื่อนๆเนาะ
อุ้ยมดแดง เอ้ยเอ้ยมดแดง
พอได้กินได้อยากอยู่เด้อเพื่อนๆเด้อถ้าเฮาดูเฮ็ดเด้อ
เอ้ยมดแดง
ประหยัดค่าใช้จ่ายหลายครับเพื่อนๆ ถ้าเฮาดูเฮ็ดดูทำ มันก็ดีครับผม
เอ้ยเจ้ามดแดง
เป็นผักหวานครับ ผักหวานเสียบเอาเลย บ่ได้ใส่เมล็ดบ่ได้ใส่ ต้นบ่ได้ขุด ต้นมันมาปลูกแล้วครับเนาะ ตัดงามาเสียบเลยมันเพิ่นก็เป็นอยู่ครับปลูกง่ายอยู่แล้วครับ ปลูกง่ายเพื่อนๆปลูกกินเบิ่งเด้อ ปลูกกินเบิ่งครับผม หวานหางจระเข้จระเข้ หวานหางแข่เพิ่นเอิ้นหวานหางแข่ก็มีครับอยู่ในพื้นดิน ก็เอาใส่ไว้อยู่เนาะครับเนาะ หลายอยู่ครับ หลายหลายหลายแนวกินแนวอยากขางเฮือนทองจันทร์ มีสมุนไพรน้ำครับผม หลายอย่างหลายแนว ต้นมะนาวเนาะครับเนาะที่ผมตอนกิ่งมันมา
อาตรงกลาง
ครับ
ยุง
อืม
ยุง
ยุงก็ออกไปสิลูกมันยุงเยอะเร็ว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  ออกไปหายายแล้วตรงนี้มันยุงเยอะ ไปเร็ว
เลือดเต็มมือชิโน
เออนั่นแหละนั่นแหละไปเร็วไปเร็วมันบิน ไปเร็วออกไปหายายไว้ มันก็เป็นต้นหมากแล้วครับเนาะ หน่วยก็มีพอได้เขียวอยู่ครับหมาก ต้นหมากนะครับต้นหมาก นะครับ เพื่อนๆผู้ใดก็เข้ามาก็ ฝากในเด้อเพื่อนๆทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทองจันทร์ในเด้อ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม